สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้หมอพึ่งอยู่กับคุณนัทนะคะคุณกิติเมธนะคะ
ครับ
วันนี้เราทำเลสิกมาได้ประมาณ
1 เดือนครับพอดีครับ
1เดือนเนาะโอเคค่ะ แล้วตอนนี้สบายตาไหมคะ
ดีขึ้นเยอะมากครับก็จะมีอาการแห้งบ้างนิดหน่อยอะครับแต่คุณหมอก็แนะนำว่าให้เราใช้ในส่วนของน้ำตาเทียมเพิ่มขึ้นแค่นั้นเองครับ
อ๋อ ค่ะ
นอกนั้นดีมาก
ตอนที่ตัดสินใจมาทำตอนนั้นรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ตื่นเต้นกลัวไหม
ตอนที่มาไม่ตื่นเต้นแต่พอเห็นเครื่องก็ตื่นเต้นนิดหนึ่งครับแต่เอาเข้าจริงๆก็ไม่มีความเจ็บเลย
อืมตอนทำความรู้สึกยังไงบ้างตอนที่ไปอยู่ใต้เครื่อง
นิดหน่อยครับนิดหน่อยตื่นเต้นนิดหน่อยครับ
เห็นไฟชัดปกติดีตามที่คุณหมอเล่าไหม
ใช่ปกติดีครับ
โอเคเจ็บไหมเจ็บไหมตอนทำ
ไม่เจ็บครับ
โอเคค่ะแล้วฟื้นตัวเป็นไงบ้างครับวันรุ่งขึ้นเป็นไง
จริงๆแล้วเป็นคนขับรถทุกวันอยู่แล้วนะครับหลังจากทำวันเสาร์วันอาทิตย์เช้าขึ้นมาจะมีอาการเคืองตานิดหน่อยแต่ว่าขับรถได้ทันทีเลย
ขับมาตรวจกับหมอตอนเช้าเลยเนาะโอเคแล้วตอนกลางคืนเป็นไงบ้างครับ
ใช่ขับเองเลยครับ กลางคืนดีขึ้นครับดีขึ้นเยอะครับ
อ๋อตอนนี้ขับได้ยังครับ
ขับรถทุกวันครับปกติ
<laughs> โอเคปกติแล้วเนาะแสงกระจายยังเยอะอยู่ไหมครับ
ปกติเลย นิดหน่อยครับ
น้อยแล้วเนาะโอเคค่ะตาแห้งเป็นยังไงบ้างคะ
น้อยลงครับน้อยลงครับ ดีขึ้นครับดีขึ้นเยอะมากครับ
โอเค happy เนาะชีวิตเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างครับ
จากปกติเนี่ยเป็นคนชอบใส่แว่นตากันแดดแต่จากเมื่อก่อนพอสายตาสั้นเนี่ยต้องเอาแว่นกันแดดมาเปลี่ยนเลนส์เป็นแว่นให้มันหนาขึ้นตอนเนี้ยเราสามารถเลือกแบบได้มากขึ้นมันก็จะดีขึ้นน่ะครับ
อืม
สนุกกับการใช้ชีวิตมากขึ้น
อ๋อ ค่ะ
ครับ
เลือกแว่นกันแดดก็ได้แบบไม่ต้องใช้ค่าสายตาเนาะได้หลายแบบขึ้นเนาะ
ใช่ ใช่ๆเราจะได้ใช้เทคโนโลยีของแว่นกันแดดของเขาจริงๆด้วยอย่างเงี้ยครับ
โอเค
ไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนเลนส์ให้มันเสียเวลาแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายสูงขึ้นครับจริงๆแล้วกับค่าใช้จ่ายที่เสียไปถือว่าคุ้มมาก
ค่ะ อืมครับใช่ครับโอเคครับ
ชีวิตใหม่เลย
โอเคค่ะยังไงมีอะไรฝากให้บอกเพื่อนๆในเพจไหมครับ
<chuckles> ครับ จริงๆอยากให้แนะนำคุณหมอน้ำผึ้งอะครับเพราะว่าเป็นหมอที่ใจดีน่ารักมากๆเลย ดูแลสม่ำเสมอนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดี